สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2565 เราก็มาพบกันในวิชาภาษาไทยนะคะ เหมือนเดิมเลย เราก็จะมาเขียนตามคำบอกกันอีกแล้วนะ หนูก็เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษว่า เขียนตามคำบอก หลังจากนั้นทำอะไรลูก เขียนเลข 1 2 3 4 และ 5 นะคะ แล้วหนูก็มาฟังคุณครูอ่านคำแต่ละคำ แล้วหนูก็เขียนลงไปนะ พร้อมไหมคะ เขียนตามนี้ให้เสร็จก่อนนะ คุณครูค้างหน้าจอไว้ให้ หรือถ้าหนูเขียนไม่ทันจริงๆ ก็ทำไมลูก หยุดนะคลิปวิดีโอไว้ แล้วก็เขียนตามก่อน หลังจากนั้นหนูค่อยกดเล่นวิดีโอเนาะ แล้วก็ฟังเสียงที่คุณครูอ่านคำให้ฟังนะ พร้อมนะคะ คำที่หนึ่ง ทหาร ทหาร ทอทหารอดทนนะลูก คำว่าทหารเขียนยังไง ทหาร คำที่สอง ปฏิบัติ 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 คำที่สาม พยาบาล พยาบาล คำที่สี่ มะพร้าว มะพร้าว คำที่ห้า แผล แผล หกล้ม เป็นแผล อย่างเงี้ย คำว่าแผล อีกรอบหนึ่งนะลูกนะ หนึ่ง ทหาร ทหาร สอง ปฏิบัติ ปฏิบัติ สาม พยาบาล พยาบาล สี่ มะพร้าว มะพร้าว ห้า แผล แผล ทันไหมลูก ลองฝึกสะกดนะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันทีละคำนะคะ ฝึกสะกดไปด้วยในตัวนะ คำที่หนึ่ง ทหารลูก ทหาร ถูกไหมลูก เขียนถูกไหมถ้าถูกเราก็ตรวจถูกได้เลยนะ ต่อมาคำที่สองลูก ปฏิบัติ ปฏิบัติ ทันไหมคะตรวจดูนะ ถ้าเราถูกก็ใส่เครื่องหมายถูกได้อีกเช่นกัน ต่อมาข้อ 3 พยาบาล พยาบาลเขียนยังไงคะ พอพาน ยอยักษ์ สระอา บอใบไม้ สระอา ลอลิง ถูกไหมลูก เขียนถูกไหมถ้าถูกก็ตรวจถูกเลย คำที่สี่มะพร้าว มะพร้าวใส่ไปลูก มะพร้าวถ้าถูกเราก็ทำไมลูก ตรวจถูกเลย และคำสุดท้ายนะ ขออนุญาตเลื่อนนะลูกนะ คำสุดท้ายคือคำว่าแผลแผล นี่ ถูกไหมคะ ถ้าเราเขียนถูกเราก็ตรวจถูก แต่ถ้าคำไหนที่เราเขียนไม่เหมือนกับบนหน้าจอนะ เราก็มาทำไมลูก แก้คำผิดด้านล่าง แต่ถ้าเราไม่ผิด ตรงนี้เราก็ทำไมลูก ไม่ต้องใส่นะคะดูอีกทีนึงนะ 5 คำที่เราเขียนตามคำบอกในวันนี้ 1. ทหาร 2. ปฏิบัติ 3. พยาบาล 4. มะพร้าว 5. แผล ทันนะลูกนะต่อมาลูก วันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หนังสือแบบฝึกหัด หน้า 111ดูตัวเลขนะ นี่ 111 เมื่อเปิดมาแล้วนักเรียนจะเจอแบบทดสอบที่ 8เห็นไหมนี่ครูทำสีเหลืองไว้ให้ แบบทดสอบที่ 8 เขาให้ทำอะไรคะ กากบาทคำตอบที่ถูกต้อง กากบาทคำตอบที่ถูกต้อง อ่ะ ตรงนี้นะคะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนทำนะ จะมีทั้งหมด 10 ข้อ เป็นเรื่องของคำคล้องจอง แล้วก็บทกาเอ๋ยกาดำ เห็นไหมนี่ ข้อ 8 ถึงข้อ 10 จำได้หรือเปล่า เรื่องกาเอ๋ยกาดำ วันนี้นะคะ นักเรียนทำแบบทดสอบนี้นะ เพื่อทบทวนบทเรียนต่างๆ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้า คุณครูจะมาพาเฉลยแบบทดสอบนี้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้เพื่อนๆในห้องก็จะได้ทำแบบทดสอบเช่นกัน แล้วคุณครูก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยอ่านเรื่องกาเอ๋ยกาดำต่อด้วยนะ เพราะว่าบทกาดำเนี่ย บทอาขยานกาดำยังอ่านไม่ครบทุกคนเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะให้อ่านต่อก่อนนะคะ และก็ทำแบบทดสอบที่ 8 หน้า 111 นะ ไว้เจอกันใหม่วันศุกร์นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ